ไม่กี่วันก่อนหน้านะครับ เราได้เห็น AMD มีการเผย teaser ตัวใหม่ออกมานะครับสำหรับ Ryzen 9000 X3D โดยเขาเขียนไว้ว่า X3D Reimagine นะครับไอ้ Reimagine เนี่ยจะให้เรา imagine อะไรครับ มันต้องแปลว่ามีอะไรใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าไอการออกแบบของ X3D เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้าง อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ ล่าสุดนี้ครับมีข้อมูลจากทาง Hardware Leaker ขาประจำคนเดิมนะครับ ผู้ใช้ Twitter ชื่อ 9550 Pro นะครับ คนนี้ก็จัดว่ามีประวัติที่ค่อนข้างดีนะ จากการปล่อยข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็แม่นไปหลายรอบนะครับ เขาเนี่ยบอกว่าไอ้คำว่า reimagine เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าจะมีการออกแบบตัว X3D แบบใหม่ ในการวางตัว CPU Complex Die หรือว่า CCD กับตัว 3D V-Cache Die หรือว่า L3D จะไม่เหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าไอ้ Complex Die ว่า CCD แล้วก็ V-Cache Die ว่า L3D แล้วกันนะครับ คือรุ่นก่อนหน้านี้ทุกรุ่นนะครับที่เป็น X3D ไม่ว่าจะเป็น 5800 X3D หรือจะ800 X3D เนี่ยจะมีการจัดวางตัว L3D ไว้บน CCD ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งการจัดวางเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของไอ้ L3 cache หลักของ CPU นั่นเองก็เป็นการเชื่อมกันอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยครับบอกว่า CCD เนี่ยมันจะไปอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว มันจะไม่ได้มีไอตัว L3D มาวางทับแล้ว แต่ว่า L3D เนี่ยจะย้ายไปอยู่ด้านล่างแทน นั่นหมายความว่าตัว CCD ครั้งนี้มันจะสามารถสัมผัสกับตัวกระดอง CPU ด้านบนโดยตรงได้เลยนั่นเองนะครับคำถามต่อมาครับ แล้วไอตัว L3D เนี่ยขนาดมันเล็กกว่า CCD ไม่ใช่เหรอแล้วพอย้ายไปอยู่ด้านล่างมันจะ balance ใช่ไหมเนี่ยไอฐานด้านล่างมันเล็กกว่าตัว CCD ด้านบนมันจะวางกันยังไง เท่าที่เขาสันนิษฐานนะครับ ก็น่าจะเป็นการขยายขนาดของไอตัว L3D เนี่ยออกมา ให้มันมีพื้นฐานด้านล่างที่รองรับกันได้ดีมากขึ้น แต่ว่าขนาด cache ต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะทำหน้าที่เป็นแค่ตัว base tile เพิ่มเติมเข้าไปแทนเท่านั้นนะครับ การออกแบบตรงนี้ครับแน่นอนว่าประเด็นเรื่องความร้อนในรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะลดลงไปนะครับ จากก่อนหน้านี้ไอ้ 7800 3D มีประเด็นใช่ไหมว่า ใครเผลอไป overclock เนี่ยบึ้มกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้มีการ overclock และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของสเปคโดยรวมของเขาเนี่ย AMD มีการตัด clock speed ลงไปเพราะว่าเขารู้ไงครับว่าการจัดวาง cache ด้านบนของ CCD เนี่ยมันจะทำให้การระบายความร้อนนั้นไม่ดีนะครับ ตอนนี้ไอ้คำว่า reimagine เนี่ยมันจะเป็นการทำลายภาพจำเดิมๆของตัว X3D ไปแล้ว การจัดวาง CCD จะอยู่เหมือนกับโปรเซสเซอร์รุ่นที่เป็น X3D เลย นั่นหมายความว่า AMD เนี่ยจะสามารถดัน clock speed ขึ้นไปได้เท่ากับรุ่นที่เป็น X3D และนอกจากนั้นแล้วน่าจะมีการรองรับการ overclock ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงหมายความว่า X3D ใน gen นี้มันเป็นโปรเซสเซอร์ที่คิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ได้เหมือนไอ้รุ่น X3D ก่อนหน้านี้ที่เป็นการเอารุ่นธรรมดามาใส่นู่นใส่นี่เพิ่มเติมเข้าไป แต่ก็มีข้อจำกัดมีข้อแลกเปลี่ยนเข้ามา แต่ครั้งนี้เขาเห็นว่ามันขายดีมั้งเขาก็เลยแบบว่าไปโฟกัสตัว X3D มากกว่าตัวธรรมดาด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่จริงนะ เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตคอมเมนต์มาทุกคนบอกว่า รอ 9000 X3D ทั้งนั้นเลย กลายเป็นว่าตัว 9000 X3D เนี่ยจะเป็น Product ที่เป็นชูโรงทาง AMD ไม่ใช่ตัว 9000 ธรรมดาแล้ว นั่นเอง AMD เขาเลยคิดว่าไปออกแบบตัวใหม่เนี่ยให้มัน Perfect ตั้งแต่แรกจะดีกว่า และ gen นี้นะครับผมคิดว่าถ้าใครสนใจ X3D ตอนนี้แหละฮะน่าจะเป็นเวลาที่คุณจะได้ซื้อมันโดยไม่ต้องคิดถึงข้อจำกัดสักที